ครับสวัสดีครับ FC และก็เพื่อนๆนักตกปลานะครับ วันนี้น้าบังนะครับ จะมาปักเบ็ดนะครับ ปักเบ็ด พามาทั้งหมด9หลัง9คันนะครับ ก็เหยื่อที่ใช้นะครับ ตับไก่ ครับเมื่อวันก่อนนะครับ ได้ปลาไหลเป็นหนึ่งตัวนะครับ สำหรับวันนี้จะมาแก้มือดูว่าจะได้ตัว จะประเภทปลาชนิดอื่นบ้างหรือไม่นะครับโอเคครับเดี๋ยวมาชมกัน เดี๋ยวปักไว้ตรงนี้สักหลัง มาขยับเข้ามาหน่อยใกล้ๆใกล้ๆ ครับตับไก่ ปักไว้นะครับแล้วก็พรุ่งนี้เช้ามาดู สำหรับช่วงนี้น้ำพอเริ่มลดพอดีนะครับคิดว่าน่าจะได้ลุ้นตัวมั้ง วันก่อนได้ปลาไหลก็ถือว่าโชคดีมากนะครับ ปลาไหลไซส์ใหญ่ โอ้เกี่ยวยากนะครับตับไก่ใส่ตู้เย็นไว้หลายวันแล้วเปื่อยละ เนื้อยุ่ยแล้ว โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ ปักไป โอเค วิธีเรียกตัวปลานะครับเวลาปักเบ็ดเสร็จนะต้องทำอย่างนี้นะครับ แล้วก็บีบน้ำนะครับ เหมือนกับว่าปลากำลังกัดเหยื่อ โอเคครับ เดี๋ยวไปฝั่งนู้นนะครับ หรือว่าฝั่งนี้สักสอง คันดีกว่า ปักแป้ง ปักยากนะครับตรงนี้ ปักยาก มีเศษกิ่งไม้เต็มนะครับ ติดพอได้นะครับ กัน สำหรับวันนี้น้ำคิดว่าคงจะไม่ลด มากไปกว่านี้สักเท่าไหร่นะครับว่าน้ำทรงตัวแล้ว วันก่อนผมมาดูตอนเช้า ปรากฏว่า ไปอยู่ เหยื่อไปอยู่ บรรยากาศหมดเลยนะครับ โอเค ไปนะครับฝั่งโน้น สำหรับอันเดิม นะครับจุดนี้ มาปักไว้วันก่อนนะไม่ได้มาดู ปิดเลย นะครับ เหยื่อตรงจุดเดิม ขยับลง โอเค พอก่อนปิดก่อน ปัดก่อน ไปต่อครับ กดปิดไปเลยมั้ย เก็บไม่ทัน ครับฝั่งนี้นะครับอีกหนึ่งหลัง ปักยากนะครับบริเวณตรงนี้จะเป็นหิน เยอะ โอ้ยาก โอเคนะครับ แล้ว ครับหลังนี้นะครับเป็นหลังสุดท้ายหลังที่10นะครับ พรุ่งนี้นะครับ ลองมาลุ้นกัน ว่าจะมีตัวให้ชมบ้างไหมโอเคครับไป ครับมาดูผลงานกันนะครับสำหรับเช้านี้นะครับ ปลาที่ได้มาปักเบ็ดไว้นะครับ มาดูผลงานมีปลาช่อนนะครับหนึ่งตัว เดี๋ยวจะลงไปเก็บนะครับ ไซส์ประมาณสัก3 ขีด 4 ขีดได้ เอา ไหน หลุดไปแล้ว เฮ้ย ครับเสียดายมากครับเมื่อกี้มัวแต่ตั้งกล้องถ่ายอยู่นะครับ หลุดไปแล้ว บ้าจริงโอ้ยปลาช่อนนะครับไซส์ประมาณสัก3 ขีด 4 ขีดได้นะครับ ดิ้นไปดิ้นมาหลุดพ้นนะครับมัวแต่ตั้งกล้องถ่ายอยู่โอเคไม่เป็นไรนะครับ หลุดก็หลุดไป โอ้ย เสียดาย มัวแต่ตั้งกล้องถ่ายนะครับ จนกระทั่งกับปลาหลุด เสียดายเสียดาย ไม่เป็นไรนะครับ ก็เมื่อกี้ ตอนที่ปลาหลุดไม่แน่ใจว่าจะเห็น มีกดถ่ายหรือยังนะครับเมื่อกี้เสียดายก็ไม่เป็นไรนะครับ หลุดไปเสียดาย ไปครับดูหลังต่อไปครับ ตรงนี้นะครับ ดูสิ พอมีให้ลุ้นหรือเปล่า เหยื่อยังอยู่นะครับหลังนี้ ตรงนู้นนะครับยังไม่กิน ครับสรุปนะครับเช้านี้ก็ได้ปลาช่อนหนึ่งตัวนะครับคือที่กินเหยื่อติดเบ็ดอยู่ ส่วนอีกหลังนึงก็ เบ็ดง้างนะครับไปพันกับกิ่งไม้หลุดไป ก็เสียดายอยู่นะครับ ไอตัวที่หลุดไปก็มัวแต่ยืนโม้เพลินนะครับหลุด <laughs> เสียดายอ๋อก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าได้ มาสนุกนะครับมาปักเบ็ดใกล้ๆบ้าน ครับก็ฝาก FC แล้วก็เพื่อนๆนะครับที่ติดตามหรือว่ากำลังติดตามนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปครั้งต่อๆไปครับ เจอกันใหม่ครับคลิปหน้ามาดูว่าจะทำอะไรกันนะครับ ไปสวัสดีครับบ๊ายบาย